สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาหน้าที่พลเมือง ในชั่วโมงที่แล้วนั้น เราเรียนหลักการทรงงานและพระบรมราโชวาทของรัชกาลที่ 9 วันนี้เรามาทำแบบหัดหน้าที่ 26 กับ 28 กันนะคะ เรามาดูหน้า 26 ก่อนนะคะ มีสถานการณ์ให้เรานะคะเขาบอกว่าต้นและจอมเป็นเพื่อนกัน วันหนึ่งเพื่อนของเขามาเล่าให้ต้นและจอมฟังว่า เมื่อวันหยุดที่ผ่านมา พ่อแม่พาไปดูภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องหนึ่งสนุกมาก ต้นและจอมอยากไปดูด้วย แต่ตั๋วภาพยนตร์มีราคาแพงมาก พวกเขาจึงไม่อยากรบกวนพ่อแม่ ในตอนเย็นพวกเขาเห็นร้านขายแผ่นซีดีภาพยนตร์ มีภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องที่พวกเขาอยากดู พ่อค้าบอกว่าเป็นแผ่นที่แอบถ่ายมาจากโรงภาพยนตร์ และตอนนี้ที่ร้านมีเหลือเพียงแผ่นเดียวนะคะ ตอนนี้มีคำถามบอกว่า กลุ่มของฉันเลือกปฏิบัติอย่างไร นักเรียนว่านักเรียนเนี่ยจะปฏิบัติอย่างไรคะ นะคะ กลุ่มของเราหรือตัวเราเนี่ยเลือกไม่ซื้อแผ่นซีดีภาพยนตร์ เพราะเป็นซีดีที่ได้มาจากการแอบถ่าย เป็นลักษณะของการไม่ซื่อสัตย์สุจริต ถ้าเราไปเลือกซื้อแผ่นซีดีที่เขาแอบถ่ายมานะคะ ทำให้พ่อค้าเนี่ย นะคะ ได้จากการแอบถ่าย ภาพยนตร์เป็นการแสดงถึงความไม่ซื่อสัตย์นะคะ อันนี้เราไม่ควรที่จะไปสนับสนุนผู้ที่ไม่มีความซื่อสัตย์ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่เลือกซื้อแผ่นซีดีที่เขาแอบถ่ายมานะคะ ตอนนี้นักเรียนมาดูนะคะ มาดูหน้าที่ 28 นะคะ วางแผนการนำหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เกี่ยวกับความเพียรไปปรับใช้ในการเรียนหรือทำงานนะคะ มาดูสิคะอันแรก พฤติกรรมของฉันที่นำหลักการทรงงานเรื่องความเพียรมาใช้นะคะ เราจะเอามาใช้ในการเรียนหรือ การทำงานบ้านนะคะ เราเอามาใช้ในการเรียนหนังสือนะคะ 2. การนำความเพียรมาใช้วิธีการเราจะนำความเพียรมาใช้อย่างไรนะคะ คือ ตั้งใจเรียนมากขึ้นนะคะอื่นๆมีไหมคะนักเรียน อื่นๆมี เรื่องอะไรคะ นะคะ เราเอาความเพียรนี้มาปรับใช้คือหมั่นทบทวนบทเรียนนะคะเราเพียรพยายามอ่านทบทวนบทเรียนนะอ่านหนังสือหรือค้นคว้าเพิ่มเติมอันนี้คือการนำเอาความเพียรมาใช้นะคะเราหมั่นทบทวนอ่านหนังสือบ่อยๆนะคะอันนี้เป็นต้น ผลที่ได้รับนะคะเป็นยังไงจากการที่เราเนี่ย มีความเพียรในการเรียนหนังสือนะคะหมั่นทบทวนอ่านหนังสือบ่อยๆผลจะเป็นยังไงนะคะ ใช่เลยค่ะมีความเข้าใจเนื้อหามากขึ้นเมื่อเราอ่านเราก็จะมีความเข้าใจเนื้อหามากขึ้น นะคะ อื่นๆปัญหาที่พบและวิธีการนะคะมี อะไรบ้างนะคะอื่นๆมีนะคะมีอะไรบ้าง นะคะ มีผลการเรียนดีขึ้นสามารถทำข้อสอบได้นะคะอันนี้เมื่อเราหมั่นขยันอ่านหนังสือตลอดเวลาเนี่ยเราก็จะมีผลการเรียนดีขึ้นเพราะว่าเราเข้าใจเนื้อหา ในบทเรียนดีขึ้นนะคะสามารถที่จะทำข้อสอบได้ถ้าเราไม่อ่านหนังสือเราก็ไม่สามารถที่จะทำข้อสอบได้นะคะ ปัญหาจากการเรียนมีไหมคะ นะคะ มีค่ะมีคือเนื้อหาบางเรื่องที่เรายังไม่เข้าใจนะคะเมื่อเรายังไม่เข้าใจเนื้อหาเราจะทำยังไงดีคะแก้ไขก็คือ ค้นคว้าความรู้เพิ่มเติมนะคะเราไปศึกษาค้นคว้าความรู้เพิ่มเติมอันไหนที่เราไม่เข้าใจหรือนะคะเราอาจจะไปสอบถามจากครูว่านะคะแบบนี้เป็นอย่างนี้นะคะสอบถามคุณครูเพื่อให้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ปัญหาจากการทำงานบ้านนะคะมีไหมไม่มีนะคะ ตอนนี้เรามาดูซิมีปัญหาอื่นๆไหมนะคะ นั่นเลยนะคะปัญหาอื่นๆฉันมักจะเผลอหลับระหว่างที่อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนนะคะ บางคนเนี่ยอ่านหนังสือนะคะได้สักไม่กี่หน้าก็อาจจะเผลอหลับไปนะคะ วิธีการแก้ไขเราทำยังไงดีคะ เราก็ควรที่จะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเมื่อเรานอนหลับพักผ่อนเพียงพอแล้ว เราก็ไม่นอนดึกจะได้ไม่เผลอหลับอีกนะคะอันนี้คือวิธีการแก้ไข สรุปก็คือนะคะ เราเอาหลักความเพียรเนี่ยมาใช้นะคะในเรื่องการเรียนนะคะเมื่อเราเอามาใช้แล้วเราก็จะมีผลการเรียนที่ดีขึ้น เมื่อผลการเรียนดีขึ้นผลสอบก็จะดีขึ้นนะคะอันนี้ ชั่วโมงนี้คุณครูขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้ชั่วโมงหน้าเรามาเจอกันนะคะเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะทำแบบหัดหน้าที่29กันนะคะชั่วโมงนี้คุณครูขอสวัสดีค่ะ